สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซานเต๋อ story วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเพาะปลูกผักคะน้าไว้เก็บกินกันแบบง่ายๆนะครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นการนำแผงไข่ที่เหลือใช้ที่เราไม่ได้ใช้งานแล้ว จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์โดยการนำมาเป็นที่เพาะต้นกล้าแทนถาดหลุมนะครับ สำหรับวัสดุที่จะนำมาใช้ทำเป็นแผงไข่ก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับกระดาษอัดขึ้นรูป ถ้าโดนน้ำนานๆก็อาจจะเกิดการเปื่อยยุ่ยได้ ผมก็จะใช้เป็นแผงไข่พลาสติกเก่าๆที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว มาวางรองกันแผงไข่ที่เป็นกระดาษไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ หรือถ้าใครไม่มีแผงไข่พลาสติกก็ใช้เป็นแผงไข่กระดาษอย่างเดียวก็พอนะครับ จากนั้นก็ให้หาเป็นเศษไม้แหลมๆ จะเป็นไม้จิ้มฟันหรือไม้ลูกชิ้นก็ได้นะครับ นำมาเจาะรูที่ก้นแผงไข่ลงไปสักหน่อย ในเวลาที่เรารดน้ำลงไปก็จะช่วยทำให้น้ำไหลซึมผ่านออกได้ ก็จะไม่ทำให้แผงไข่เปื่อยยุ่ยได้ง่ายนั่นเอง เจาะแค่ให้เป็นรูเล็กๆที่ก้นถาดไข่ทุกช่องเลยนะครับ จากนั้นก็ให้หาเป็นลังพลาสติกหรือตะกร้าพลาสติกที่มีรูระบายนะครับ แล้วนำแผงไข่วางใส่ลงไป และถ้ายังมีเศษที่ว่างเหลืออยู่ ก็ตัดมาวางใส่ลงไปจะได้พอดีกับตะกร้านะครับ ส่วนตะกร้าพลาสติกก็จะเป็นตัวป้องกันถาดแผงไข่และดินที่เราจะใส่ลงไป เพื่อไม่ให้มีการไหลหลุดกระจายออกมาได้นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ให้เรานำดินที่ผสมไว้สำหรับใช้เพาะต้นกล้านำมาตักเทใส่ลงไปในแผงไข่ได้เลย ซึ่งในแผงไข่ก็จะแบ่งออกเป็นช่องหรือแยกไว้เป็นหลุมที่ใส่ไข่ไว้อยู่แล้ว ก็ให้เราตักเทใส่ลงไปในช่องให้เต็มได้เลย เมื่อเติมดินเข้าไปในช่องแผงไข่ทั้งหมดแล้วก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ใช้ไม้เจาะนำร่องลงไปที่หลุมสักเล็กน้อย เพื่อที่เราจะได้หยอดเมล็ดลงไปได้ง่าย เจาะให้เป็นรูให้ครบทุกช่องเลยนะครับ ในเวลาที่เรานำเมล็ดหยอดลงไป เมื่อต้นกล้างอกขึ้นมา ก็จะมีระยะห่างเท่ากันเหมือนกันกับถาดหลุมเพาะเลยนะครับ และนี่ก็คือเมล็ดคะน้าที่เตรียมไว้แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นคะน้าฮ่องกงที่มีความกรอบ ลำต้นใหญ่ ใบเขียวสด นิยมนำมาผัดน้ำมันหอย หรือเป็นเมนูในอาหารเหลาในภัตตาคารได้หลากหลายเมนูเลยนะครับ ผมจะหยอดลงไปหลุมละสองเมล็ดนะครับ หรือถ้าใครอยากได้ต้นมากๆ จะหยอดลงไปหลุมละหนึ่งเมล็ดก็ได้ เมล็ดคะน้าจะเป็นเมล็ดที่ค่อนข้างจะงอกได้ง่ายและจะงอกได้เร็ว เราไม่จำเป็นต้องนำไปแช่น้ำให้เมล็ดเปียก สามารถนำมาเพาะหยอดได้เลยนะครับ เราก็หยอดลงไปให้ครบทุกหลุมตามที่เราต้องการได้เลย และเมื่อเราหยอดเมล็ดจนครบทุกหลุมแล้วนะครับ ก็ให้เราเขี่ยหน้าดินปิดกลบเมล็ดสักหน่อย เมล็ดจะได้ไม่กระเด็นหลุดออกมาในเวลาที่เรารดน้ำนะครับ ก็ทำเหมือนกับการหยอดเมล็ดเพาะพืชผักชนิดอื่นๆ เหมือนกันนั่นแหละครับ จากนั้นก็นำน้ำใส่ขวดสเปรย์มาฉีดพ่นให้เปียกหรือให้ชุ่มชื้นดีทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำไปตั้งวางพักไว้ในที่ร่ม หรือวางไว้ใต้สแลนพรางแสง หลังจากนี้ก็รอให้เมล็ดงอกต่อไปครับ และในช่วงระหว่างรอการงอกของเมล็ดก็ให้รดน้ำเช้าและเย็นทุกวัน โดยดูจากสภาพของอากาศในแต่ละวันเป็นเกณฑ์นะครับ ประมาณ สองถึงสาม วันเมล็ดคะน้าก็จะเริ่มทยอยงอกขึ้นมาเป็นต้นกล้า ในช่วงที่เมล็ดเริ่มมีการงอกก็ให้เรารีบนำออกมาตั้งวางรับแสงอ่อนๆในทันทีได้เลยนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ต้นกล้าเริ่มงอกขึ้นมา ถ้าไม่ได้มีการรับแสงอย่างเพียงพอ ต้นกล้าจะยืดยาวได้เร็วมาก ต้องปรับการรับแสงให้ทันด้วยนะครับ แล้วก็พยายามรดน้ำไว้อย่าให้ดินแห้ง ต้นกล้าจะได้ไม่เหี่ยวเฉาได้นั่นเอง ในช่วงนี้ห้ามมีการขาดน้ำนะครับ และต้นกล้าคะน้าก็จะค่อยๆกางใบขยายใหญ่ออกมาเรื่อยๆ เมื่อต้นได้มีการรับแสงก็จะมีการแตกเป็นยอดใหม่ออกมานะครับ พอต้นกล้าคะน้าเริ่มแตกยอด หรือมีใบออกมาได้สักประมาณสามใบ หรือมีต้นประมาณนี้นะครับ เราก็เริ่มทำการแยกปลูกได้ตั้งแต่ในช่วงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวิธีในการแยกย้ายต้นไปปลูก ก็ให้เราใช้เป็นช้อนนะครับ ค่อยๆตักช้อนเข้าไปในหลุมแผงไข่ เพียงเท่านี้ก็จะได้เป็นต้นขึ้นมาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็นำไปวางปลูกในดินที่เราได้เตรียมไว้แล้วได้เลย จะปลูกลงแปลงหรือปลูกในกระถางก็ตามแต่สะดวกเลยนะครับ ส่วนช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับในการย้ายต้นกล้ามากที่สุด ถ้าเลือกเป็นช่วงเวลาเย็นได้ก็จะดีเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่อากาศไม่ร้อนจัด ต้นก็จะไม่เหี่ยว แล้วก็จะทำให้ต้นกล้ามีช่วงเวลาพักฟื้นตัวในช่วงเวลากลางคืน แล้วก็จะช่วยทำให้ต้นกล้าคะน้ามีการตั้งตัวได้ดีและเร็วด้วยนะครับ ส่วนช่วงเวลาที่ไม่เหมาะหรือไม่ควรย้ายต้นปลูกก็คือจะเป็นช่วงที่มีแสงแดดจัดนะครับ เพราะว่าจะทำให้ต้นมีอาการเหี่ยวเฉา และอาจจะทำให้ต้นเหี่ยวตายได้ง่ายนั่นเอง พอปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำน้ำมาลดลงไปให้ชุ่มทั้งหมดเลยนะครับ การปลูกรวมไว้ในกระถางหลายๆต้นแบบนี้ ก็จะเป็นการประหยัดพื้นที่ แล้วก็จะใช้เวลาไม่นาน เราก็จะตัดเป็นต้นคะน้ายอดอ่อนมากินได้เร็วด้วยนะครับ หรือถ้าเราอยากได้ต้นคะน้าต้นอวบๆใหญ่ๆ ก็ให้แยกปลูกไปกระถางละหนึ่งต้น ก็จะทำให้ได้ต้นคะน้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาตามขนาดของกระถางนั่นเองนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกปลูกตามที่เราต้องการได้เลย ส่วนผมจะปลูกทั้งสองแบบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม หลังจากนี้ก็รอให้ต้นตั้งตัวต่อไปครับ สำหรับต้นคะน้าที่เริ่มมีการตั้งตัวได้ดี ใบก็จะมีลักษณะชูตั้งขึ้นรับแสงแบบนี้ จะไม่มีอาการของใบที่เหี่ยวหรือสลดนะครับ ถ้าต้นมีลักษณะแบบนี้ ก็คือจะเป็นต้นที่มีความแข็งแรงหลังจากการย้าย มีโอกาสที่ต้นจะเจริญเติบโตได้ดีต่อไปนั่นเองนะครับ และที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ เป็นต้นคะน้าที่มีอายุหลังจากการย้ายต้นปลูกมาได้หนึ่งอาทิตย์ หรือประมาณเจ็ดวันนะครับ ก็จะเห็นว่าต้นมีการตั้งตัวได้ดี และมีการเจริญเติบโตขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ในช่วงนี้ก็ให้เราหาปุ๋ยมาใส่บำรุงต้นได้เลย แล้วก็จะนำดินมาเสริมโคนต้น เพื่อเป็นการทำให้ต้นแข็งแรงด้วยนะครับ เพราะว่าในเวลาที่เรารดน้ำลงไป โคนต้นอาจจะลอยขึ้นมา หรือดินอาจจะมีการยุบตัวลงไป หรือมีการล้มเอ็นเอียงโยกไปมา ทำให้ต้นอาจจะไม่เติบโตได้ดีเท่าที่ควร ถ้าต้นมีการโยกไปมานะครับ จะใช้เป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยคอกก็ได้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นปุ๋ยคอกขี้ค้างคาวตักโรยใส่ลงไปรอบๆโคน โรยใส่ลงไปรอบโคนให้ทั่วทุกต้นเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะนำดินมาโรยปิดทับปุ๋ยอีกทีเพื่อเป็นการเสริมโคนต้นนะครับ ส่วนดินที่จะนำมาโรยปิดโคน ผมจะใช้เป็นดินร่วนนำมาผสมกับมูลไส้เดือนนะครับ ผสมคลุกเคล้าให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ ก็คือจะใช้เป็นสูตรเดียวกับที่ใช้ปลูกต้นคะน้าแบบที่เห็นนี้นะครับ จากนั้นก็นำมาโรยเสริมโคนต้นคะน้ารอบๆโคนให้ทั่วทุกต้นเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำน้ำมาลดลงไปให้ชุ่ม และในส่วนที่แยกปลูกไว้ในกระถาง ถ้าดินมีการยุบตัว หรือโคนต้นลอยขึ้นมา ก็ให้นำดินมาเสริมโคน เหมือนในลักษณะเดียวกันได้เลย เติมปุ๋ยคอกลงไปก่อน แล้วค่อยนำดินมาเสริมโคนต้น ทำแบบเดียวกันเลยนะครับ การทำแบบนี้ก็จะช่วยทำให้ลำต้นตั้งตรง ไม่ล้มเอียง แล้วก็จะช่วยทำให้ต้นคะน้ามีการเติบโตได้ดีด้วยนะครับ สำหรับการบำรุงต้นคะน้าก็ทำได้ง่ายๆด้วยกันหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือฮอร์โมนต่างๆที่เราทำไว้ใช้ได้เองนะครับ อย่างเช่นการนำฮอร์โมนไข่หรือฮอร์โมน ทู in วัน นำมาผสมน้ำฉีดพ่นทางใบ หรือลดราดทางดิน สองวันหรือ สามวันครั้งก็ได้ ก็จะทำให้ผักมีรสชาติดี มีความกรอบ แล้วก็มีการเจริญเติบโตได้ดีด้วยนะครับ หรืออาจจะสลับกับการใช้เป็นน้ำหมักขี้วัวนำมาผสมน้ำลดราดทางดิน อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง หรือ สองอาทิตย์ต่อครั้งก็ได้ ในน้ำหมักขี้วัวก็จะมีไนโตรเจนสูง เหมาะกับการนำไปใช้บำรุงต้นคะน้าได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ หรือถ้าเรามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็นำมาผสมน้ำลดราดหรือฉีดพ่นทางใบ ในช่วงแสงอ่อนๆตอนเช้าก็ได้เช่นกัน อาจจะสลับกับการใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยอะไรก็ได้ที่เราหาสะดวกในพื้นที่ ก็นำมาใช้บำรุงร่วมด้วยได้เลยนะครับ ดูแลแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาไม่นาน เราก็สามารถตัดเป็นคะน้ายอดอ่อนมากินได้แล้ว ในเวลาที่ตัดมาแล้วก็ให้เหลือข้อไว้สักหน่อย ต้นคะน้าจะได้แตกยอดมาให้เราตัดในครั้งต่อไปได้อีกนะครับ สำหรับในส่วนของต้นคะน้าที่เราแยกปลูกเป็นกระถางไว้ ก็จะมีขนาดของลำต้นและใบ ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆตามอายุนะครับ ถ้าเราดูแลได้ดีก็จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า วัน ก็จะเริ่มตัดต้นมากินได้ คะน้าฮ่องกงเป็นต้นคะน้าที่มีรสชาติดี ลำต้นและใบจะมีความกรอบและอร่อย ก็ลองนำวิธีทั้งหมดนี้ไปลองปลูกผักคะน้าไว้เก็บกินกันดูได้เลยนะครับ